สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider ZEZTZ DX Rider Capsem เซตที่ 1 สำหรับชุดนี้ก็เป็นไอเทมเสริมร่างฟอร์มต่างๆ ของ Kamen Rider ZEZTZ นั่นเอง ซึ่งนอกจากมีแบบชุดแล้วก็ยังมีขายแยกด้วยนะครับสำหรับใครที่ซื้อเข็มขัด ZEZTZ Driver ชุดใหญ่กันไป แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider ZEZTZ Technolom Stream แล้วก็เหล่าแคปเซมในชุดด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านหลัง แคปเซมชิ้นแรกก็คือ Stream Capsem สำหรับตัวนี้ก็มาในธีมสีน้ำเงิน ซึ่งก็อยู่ในหมวดเทคโนโลยีเหล่าแคปเซมที่ต่อสู้ด้วยเทคโนโลยี ซึ่งร่างนี้ก็จะสามารถควบคุมบรรยากาศเพื่อสร้างกระแสลมได้ ภาพบนแคปเซม และแอนิเมชัน ถัดมา Wing Capsem ที่มาในธีมสีแดงเข้ม แคปเซมชิ้นนี้ก็อยู่ในหมวดของ Physicam ซึ่งจะทำให้ Kamen Rider ZEZTZ มีปีกแล้วบินกลางอากาศได้ ภาพบนแคปเซม และแอนิเมชัน ถัดมา Transform Capsem ที่มาในธีมสีส้ม ก็ยังคงอยู่ในหมวดของ Physicam สำหรับแคปเซมชิ้นนี้ก็จะทำให้ Kamen Rider ZEZTZ เปลี่ยนรูปแบบของร่างกายได้อย่างอิสระ ภาพบนแคปเซม และแอนิเมชัน แล้วเราก็ไปลองเล่นกับเข็มขัดกันดู Transform!
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเสียงที่ได้จากการเล่น DX Rider Capsem เซตที่ 1 หลักๆ ก็เป็นการปลดล็อกเสียงบน DX Sex Driver และถ้าใครที่มี DX Sex Phone ก็สามารถปลดล็อกเสียงบนนั้นได้เช่นกันสำหรับปีนี้แม้ร่างฟอร์มจะเยอะ แต่ตัวของก็ทยอยกันออกมานะครับ ผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเก็บกันยากสักเท่าไหร่สำหรับตัวแคปเซมก็มีขายทั้งแบบชุดและแบบแยก แต่แบบแยกก็อาจจะหายากกันนิดนึง โดยเฉพาะตัววิงกับ Transform เพราะว่าคนที่ซื้อชุดใหญ่ไปก็ขาด 2 ชิ้นนี้กันเท่านั้น ผมก็เลยคิดว่าซื้อแบบชุดก็ง่ายกว่านะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ